มาตรงนี้ สถานที่นี้ ก็ทำให้นึกถึงหนัง หรือการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เขานำมาสร้างหลายครั้งมาก ชอบมากๆเลยนะคะ อยากให้หลายคนได้ดูจังเลย อือฮึ คือมันงดงามอะค่ะ ดูแล้วอดร้องไห้ไม่ได้ถึงความงดงาม คนที่เขียนเรื่องนี้คือเก่งมาก แล้วที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขามีจริงๆนะคะ บ้านของ Heidi อะค่ะ อือฮึ อ่า ก็คือจะเล่าเป็นเรื่องย่อนะคะ เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ Heidi อะค่ะ ซึ่งแม่เอามาฝากไว้กับตานะคะ เนี่ยเห็นแล้วก็นึกถึง <laughs> เอามาฝากไว้กับตา แล้วอยู่มาวันหนึ่งแม่ก็ มารับ Heidi ไปอยู่ไปทำงานในเมือง ไปทำงานในเมือง ไปเป็นพี่เลี้ยงคลาร่า อ่ะฮะ ซึ่งเป็นครอบครัวคุณหนูอะค่ะ เป็นครอบครัวคนรวย คลาร่านี่ก็จะมีครูมาสอนประจำเลยนะคะ แต่คลาร่าเป็นคนพิการ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง คือ Heidi เป็นเด็กฉลาด เป็นเด็กเก่งอะค่ะ จะพาคลาร่า เอ่อ หนีออกมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อือฮึ อยู่มาวันหนึ่ง Heidi ก็คิดถึงตา เขาอยากกลับมาอยู่กับตา คลาร่ารัก Heidi มากก็คือ ตามมาเที่ยวบ้าน Heidi ด้วยนี่สรุปนะคะ เล่าเป็นเรื่องสั้น อ่ะฮะ ตามมา อยู่กับ Heidi ที่บ้านตา อือฮึ แล้วก็บ้านตาของ Heidi เนี่ยนะคะ จะอยู่เป็นบนภูเขาอะค่ะ บ้านนอก เป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็เลี้ยง เอ่อ พวกแพะ ใช่ไหม เลี้ยงแพะ แกะ แพะ แพะ <laughs> ไม่ใช่แกะหรอก อือฮึ อุ้ยงดงามมากค่ะ เรื่องนี้ แล้วก็มีหมาด้วยนะคะ เรื่องนี้ อุ้ยน่ารัก มีนก มีทุกสิ่งทุกอย่างงดงามมากอะค่ะ อยากให้หลายคนลองไปหาดูนะคะ เป็นการ์ตูนก็มีสร้างหลายตอนเลย ชื่อ Heidi บรรยากาศจะเป็นแบบที่นี่เลยนะคะ เนี่ยจะเป็นดอกไม้สีเหลืองๆในเรื่องนะคะ พอถึงฤดู ใบไม้ผลิก็จะดอกไม้เบ่งบานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอถึงฤดูหนาวก็จะเต็มไปด้วยหิมะสวยงามนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปดูหนังเรื่องนี้ เราจะรู้เลยว่าคนเขียนเขียนได้ดีมาก วิเศษมาก แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม แต่บ้าน Heidi มีจริงๆนะคะ อ่าฮะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย ก็เนี่ยกะว่าสักวันหนึ่งอ่ะ อยากจะไปเที่ยวที่นั่นเหมือนกัน อือฮึ <laughs> นึกถึงหนังเรื่องนั้นมากเลยคนงดงาม อือฮึ เดี๋ยววันหลังอาจจะตัดตอน ไม่รู้จะเอามาลงได้ไหมเนาะ อาจจะ อยากให้ได้ดูอะ เดี๋ยวเอาชื่อไหมดีกว่าค่ะ อาจจะเอาภาพมาลงให้ดู หนังเรื่อง Heidi อะค่ะ เผื่อหลายคนสนใจอยากจะไปลองหาดู search หาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ ดูแล้วมีความสุขแน่นอนค่ะ เพราะมันงดงามอะค่ะ โอเค ถ้างั้นคลิปนี้พูดแค่นี้นะคะ <laughs>